โทรไปบอก คุณพ่อคุณแม่น้อง น้องที่เสียชีวิต ว่า ลูกเขาเสียชีวิตแล้วนะ
พี่กุ้งพูดเรามีน้ำตาเลยอะ
ตอนนั้น พี่เป็นทหารพราน <coughs> ผู้การทหารพรานที่ภาคใต้ คือลูกเขามาอยู่กับเรา แล้วก็ เราต้องดูแลเขา คือรักษาชีวิตเขา เมื่อวันหนึ่งที่ตัวเขาเนี่ย ถูกผู้ก่อเหตุรุนแรง ยิงเสียชีวิต แล้วก็ถูกระเบิด
ค่ะ
เราคือ ลูกเขา เวลาลำบากใจที่สุด คือต้องโทรไปบอกพ่อแม่เขาว่าแม่ เขาก็มีความสุขนะตอนรับสายใหม่ ฮัลโหลเป็นไงแม่ทำใจดีนะครับ ลูกแม่โดนระเบิด ก็วางหูเลย